งาน <laughs> จุดพลุ <laughs> สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ กินไปทั่วครัวลุงหมูครับ มาเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เป็นชาวนาของแท้เนี่ยมาเกี่ยวข้าวครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะครับเด้อ เป็นบ้านสวนของป๋าประสิทธิ์ครับ ของลุงหมูกะมื้ออื่นนี่แหละ นี่แหละครับ เซียนไก่เพิ่นมาเกี่ยวข้าวด้วยมื้อนี้ <laughs> โบกมือทักทายหน่อยพี่โก้ พี่โก้ เออ <laughs> เกี่ยวข้าวลุยน้ำครับพี่น้อง มาเด้อ มาซอยกันเด้อ นี่แหละครับ น้ำเต็มเลยเนี่ย พอเพียงเคิ่งแข้งนี่แหละ สูบออกบ่เบิด <laughs> น้ำมันหลากโพด เกษตรอินทรีย์ครับผม ผสมผสานกันไป ของลุงหมูมื้ออื่นครับ ตอนนี้กำลังไปเฝ้าเอาเครื่องสูบน้ำอยู่ ข้าวเพิ่นก็สิมาไว้จั่งซี้แหละครับ มันก็พอเกี่ยวกันเบิดเอาเด้ <coughs> พอเกี่ยวกันเบิดแล้ว ก็ถือว่าเม็ดสวย 105 ครับ กข 105 ราคานี่ก็ได้ยินข่าวว่าถืกๆ นึง 7 บาท 8 บาทนึงเด้ เกี่ยวคนเดียวก็ได้แล้วพี่โก้นี่ สบายเลย พรุ่งนี้ก็เอาเป็ดมาลาบเลย เออ พรุ่งนี้เอาเป็ดมาลาบเลย ไม่ต้องให้ช่างนานมา เนาะ ใช่ไหม อันนี้ก็สิประมาณไร่ ไร่นิดๆ ครับ 1 ไร่ โดยประมาณ นี่นะครับ เพิ่นก็สูบน้ำออกมาไว้ฝั่งตรงนี้ครับ น้ำเต็มเลยพี่น้อง เต็มหมดเลยครับ บ่มีหม่องเก็บน้ำไว้ ในสาเพิ่นก็เต็มแล้ว เต็มล้นแล้ว สาข้างหลังลุงหมูก็ล้นคือกันครับ เต็มเลย เต็มอยู่ อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดเป็นเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงกบ แต่ว่าปลาดุกก็สิบ่ยังแล้วล่ะ น่าจะไปกันเบิดแล้ว เดี๋ยวลุงหมูก็สิไปนะ อันนี้เพิ่นเลี้ยงกบครับ กบเต้นน้ำนิ่มน้ำนิ่มอยู่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเอาเด้อ ตรงนี้เป็นแปลงของลุงหมูครับ เดี๋ยวจะมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ้านนี้บ่แม่นของบ้านป๋าประสิทธิ์แล้ว นี่นะครับ อันนี้ฝั่งซ้ายนี่อีกแปลงหนึ่ง ขีดฮ่องไว้พร้อม ฝั่งขวาอีกแปลงหนึ่งครับ ก็ถือว่าโอเคเด้อพี่น้อง มื้ออื่นจะได้ลงเกี่ยวแล้วครับ นี่แหละ วันพรุ่งนี้แล้ว เหลืองแล้วครับ เต็มรวงหมดละ เหลืองเต็มรวงหมดแล้วครับ นี่ พอได้กินได้ทานบ่พี่น้อง เบิ่งเอา สิได้พอ 20 สอบบ่ <laughs> นี่นะครับ อีสานบ้านทุ่งของแท้ครับ ครัวลุงหมูครับ นี่ก็คือเป็นวัตถุดิบหลัก นี่ก็เลี้ยงกบ เลี้ยงกบ เลี้ยงปลา อู้ละ ขีดฮ่อง เอาแมคโครมาจก ขีดฮ่องครับ เป็นปีแรกที่เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าโอเคอยู่เนาะครับเนาะ ฟ้าวเลิกงานมาเลยครับ <laughs> เลิกงานมาเลยนี่ เอาให้เบิ่งคักๆ โอ้ แดด แดดอ่อนแล้วครับ 4 โมงแลง นี่ล่ะ สุดยอดอีหลี สุดยอด สุดยอด อีสานบ้านทุ่ง เหลืองอร่ามเลยครับ นี่ก็สิถ่าเครื่องสูบน้ำ เดี๋ยวไปเอาเครื่องสูบน้ำมาก็มาลงฝั่งขวามือนี่ครับ เพราะว่าน้ำมันหลาย น้ำเพียงหัวเข่า ก็ลงแหน่เป็นบางหม่อง ก็จะมีหล่มมีหยังแหน่ เดี๋ยวเขาเจ้าสิเกี่ยวยากนะครับเนาะ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ